ความปลอดภัยมันอยู่ตรงไหนครับเนี่ย โมซาลาเกือบถูกแฟนบอลทำร้ายนะครับในเกมกับทีมชาติ มีรายงานออกมานะครับว่าในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกาที่ผ่านมา ก็เป็นอียิปต์ของบังโมนะครับที่มีคิวต้องบุกไปเยือนเซราเลโอนก่อนที่จะเป็นเทเซเก้นะครับที่เหมา สอง ประตูเลยพาทีมชาติอียิปต์ชนะเซราเลโอนไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์และเก็บชัยชนะรวดและตอนนี้อียิปต์ก็เก็บได้ หก คะแนนเต็มนะครับพร้อมกับยิงไปอีก แปด ประตู แถมยังไม่เสียประตูเลยด้วยในทัวร์นาเมนต์นี้นะฮะแต่ดันมีเหตุการณ์ระทึกขวัญเกิดขึ้นนะครับก็คือโมซาลาเนี่ยเกือบจะถูกแฟนบอลเนี่ยเข้ามารุมทำร้ายนะฮะโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ แปดสิบเก้านะจังหวะที่แฟนบอลเนี่ยกรูลงมาในสนามนะฮะโดยพุ่งเป้าเข้ามาหาโมซาลาเลย แต่ก็เป็นเหล่าเจ้าหน้าที่นะครับที่วิ่งลงมาช่วยกันสกัดไว้ได้ทันนะฮะโดยรายงานจากสำนักข่าวเดอะซันนะครับได้ระบุเอาไว้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยถึงกับขั้นต้องลงไม้ลงมือเลยนะถึงจะหยุดไอ้พวกนี้ได้อะคือยังไงมึงจะมาทำร้ายนักเตะทำร้ายซาลาอะไรอย่างนี้ให้ได้เลยอย่างนี้เนี่ยเหรอคือถึงขนาดต้องทำร้ายกันเพื่อที่จะหยุดพวกมันเอาไว้ได้อะและในกลุ่มแฟนบอลเนี่ยก็มีอยู่คนหนึ่งที่ใส่เสื้อแมนซิตี้ด้วยนะครับที่จะวิ่งเข้ามาทำร้ายโมซาลา แล้วคนนั้นก็พลิ้วจัดเลยด้วย คือวิ่งหนีการ์ดไปได้นะครับแต่เป็นเพื่อนโมซาลาและเพื่อนร่วมชาติเนี่ยวิ่งเข้าไปขวางสกัดท่านเอาไว้ได้นะฮะนั่นเองครับอยู่ไม่ได้แล้วครับทีนี้ทางการ์ดของสนามแล้วก็ทหารนะครับเข้ามาล้อมตัวซาลาแล้วก็พยายามพาซาลาออกไปเลยฮะขนาดทหารเข้ามาคุมตัวซาลาแบบขนาดนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีแฟนบอลเนี่ยที่จะวิ่งเข้ามาหาซาลานะครับคือโคตรชุลมุนชุลเกเลยฮะแต่ก็ไม่ได้มีคนที่จะเข้ามาทำร้ายอย่างเดียวนะครับมีคนเข้ามาแบบเข้ามาดีๆก็มีนะครับก็เห็นมีใส่เสื้อลิเวอร์พูลด้วยนะฮะคงจะเป็นเด็กหงส์อยากจะเข้ามาใกล้ชิดกับซาลาอะไรอย่างเงี้ยครับไอคนอื่นเนี่ยเข้าใจได้ไอที่เข้าใจไม่ได้เนี่ยที่มึงใส่เสื้อแมนซิตี้มาเนี่ยมึงมีอะไรในใจหรือเปล่าเพราะเกมหน้าในพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องหวดกับแมนซิตี้นี่แหละฮะดีนะว่าเพื่อนช่วยป้องกันไว้ได้ทันนะไม่งั้นได้เข้าถึงตัวบังได้นี่แย่เลยนะฮะ